ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Honda ในการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์ Enduro CRF สามร้อย แอล สีเทาขาวใหม่ มาพร้อมกับการ์ดแฮนด์เพิ่มความมั่นใจในการขับขี่แบบ Adventure เปิดตัวอย่างเป็นทางการวันที่ หนึ่ง ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท แพงขึ้นกว่าเดิม สามพันสองร้อย บาทเท่านั้นครับ CRF สามร้อย แอล มาพร้อมกับสโลแกนที่ว่า There's no end of the road ไปทุกที่ที่ไม่มีทาง โดดเด่นด้วยดีไซน์ปราดเปรียว สไตล์ Enduro พันแกร่ง พร้อมผจญภัยในเส้นทางทั้ง On-road และ Off-road โดย CRF สามร้อย แอล ใหม่ปี สองพันยี่สิบสาม นั้น นอกจากจะมีสีเทาขาวใหม่เพิ่มเข้ามาแล้ว ยังมีการเพิ่มการ์ดแฮนด์ใหม่ ช่วยป้องกันอันตรายจากการขับขี่ในป่า ซึ่งผู้ขับขี่มักจะเกี่ยวชนกิ่งไม้ ต้นไม้ ทำให้เกิดการบาดเจ็บบริเวณข้อมือหรือนิ้ว ดังนั้นการ์ดแฮนด์จึงช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ในเขตป่าอย่างดีเยี่ยม เครื่องยนต์ยังเหมือนเดิมครับ สี่ จังหวะสูบเดียว Single Overhead Camshaft สี่ วาล์ว ระบายความร้อนด้วยน้ำ ปริมาตรจริง สองร้อยแปดสิบหก ซีซี ให้กำลังสูงสุด ยี่สิบเจ็ดจุดสามหนึ่ง แรงม้าที่ แปดพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด ยี่สิบหกจุดหก นิวตันเมตร ที่ หกพันห้าร้อย รอบต่อนาที จ่ายเชื้อเพลิงด้วยหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ อัตราความประหยัดอยู่ที่ สามสิบสองจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตร มี หก เกียร์ โซ่เบอร์ ห้าสองศูนย์ สเตอร์หน้า สิบสี่ ฟัน สเตอร์หลัง สี่สิบ ฟัน มาพร้อมกับ Assist and Slipper Clutch ลดแรงกระชากของเครื่องยนต์ในขณะเปลี่ยนเกียร์ลงต่ำ เบาะนั่งสูง แปดร้อยสามสิบ มิลลิเมตร ซึ่งก็ดูเหมือนสูงครับ แต่เวลานั่งคล่อมลงไปแล้ว โช้คอัพหลังซึ่งมีความนุ่มนวลจะยุบตัวลงมา ทำให้เบาะนั่งไม่สูงจนเกินไป ถังน้ำมันจุ เจ็ดจุดแปด ลิตร น้ำหนักรวมอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด กิโลกรัม โครงสร้างตัวถังเป็นแบบเหล็ก twin tube วงเลี้ยว สองจุดสาม เมตร โช้คอัพหน้าเป็นแบบ upside down ขนาดแกน สี่สิบสาม มิลลิเมตร โช้คอัพหลังเดี่ยว Pro-Link สวิงอาร์มอลูมิเนียม พักเท้าหน้า พับได้ ดิสเบรกหน้า สอง ลูกสูบ ขนาดจาน สองร้อยห้าสิบหก มิลลิเมตร ดิสเบรกหลัง หนึ่ง ลูกสูบ ขนาดจาน สองร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ยางหน้า แปดสิบทับร้อย วงล้อ ยี่สิบเอ็ด นิ้ว ยางหลัง หนึ่งร้อยยี่สิบทับแปดสิบ วงล้อ สิบแปด นิ้ว CRF สามร้อย แอล มันคือ Enduro ที่มียอดขายสูงสุดอันดับหนึ่งของไทย และก็คาดว่ามันยังคงได้รับความนิยมอันดับหนึ่งต่อไปอีกอย่างน้อยก็หลายปีข้างหน้า สำหรับคุณผู้ชมที่สอบถามกันเข้ามาครับว่า ในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสอง มีการเปิดตัว CL สามร้อย Scrambler และ CL ห้าร้อย Scrambler หรือไม่ คำตอบก็คือยังไม่มีการเปิดตัวครับ เพราะว่า Honda ได้มีการเลื่อนแผนการผลิตออกไปอีก สาม เดือน จากเดือนธันวาคม เป็นช่วงเดือนมีนาคมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนั้นการเปิดตัวของทั้ง CL สามร้อย และ CL ห้าร้อย Scrambler จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนมีนาคมก็คืองานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบสาม ครับ คุณผู้ชมที่สนใจ รถทั้งสองรุ่นนี้ อดใจรออีกนิดนึงครับ ต้นปีหน้าได้เจอตัวจริงกันอย่างแน่นอน เพราะว่าทั้งสองรุ่นผลิตจากเมืองไทยส่งไปขายทั่วโลก เพียงแต่ว่าแผนการผลิตในช่วงปลายปีมีการปรับเปลี่ยน ซึ่งการปรับเปลี่ยนครั้งนี้เป็นเพราะอะไรยังไม่อาจทราบได้ เรื่องราวของเจ้า CL สามร้อย และ CL ห้าร้อย Scrambler จะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ